แต่ผมก็รู้นะว่าการหักหลังกันเนี่ย
ว่าเหยียบตีนใคร
ไปดูมาแล้วนะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องเสือนะครับก็เป็นภาพยนตร์นะครับในปี สองพันยี่สิบห้า ที่ใครที่ยังไม่ได้ไปดูหนังเรื่องนี้เนี่ยต้องไปดูนะเพราะว่ามันคุ้มค่าจริงๆนะครับกับการที่เสียเงินเข้าไปดูในโรงภาพยนตร์จากก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็ทำคลิปแกะตัวอย่างไปแล้วนะครับส่วนใหญ่นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะเป็นอย่างที่ผมเนี่ยได้คาดการเอาไว้ล่วงหน้าแต่มันก็จะมีอีกหลายเรื่องนะครับที่ผมเองเนี่ยก็คาดไม่ถึงเหมือนกันสำหรับหนังเรื่องนี้นะครับเดี๋ยววันนี้จะมารีวิวให้ดูนะครับว่าหนังเรื่องนี้คุณควรที่จะไปดูหรือเปล่า เข้าสู่โหมดเนื้อเรื่องกันเลยครับโหมดเนื้อเรื่องของเสือเนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่ไม่เคยดูขุนพันหนึ่ง สองหรือว่าสามมาเนี่ยถามว่าจะดูหนังเรื่องนี้แล้วรู้เรื่องหรือเปล่าคำตอบก็คือรู้เรื่องครับเพราะว่ามันเป็นคนละจักรวาลกันมันเป็นต้นกำเนิดนะครับของขุนพันนั่นเองตั้งแต่ภาคสองถึงสามแล้วเนื้อเรื่องของหนังเรื่องนี้เนี่ยต้องบอกว่าไม่น่าเบื่อเลยเพราะว่ามันทำให้เราเนี่ยสนใจแล้วก็จดจ่ออยู่กับเนื้อเรื่องมากๆเรียกได้ว่าคุณแทบจะห้ามลุกออกจากเก้าอี้เลยดีกว่าหนังเนี่ยอาศัยการเล่าเรื่องนะครับผ่านปากของเสือคนหนึ่งนะครับที่เป็นนักข่าวแล้วและเขาก็ได้แฝงตัวมาเป็นเพียงแค่นักข่าวธรรมดาคอยตามสืบเรื่องราวที่เกิดขึ้นของเสือต่างๆรวมถึงรัฐบาลเองด้วยนะครับในยุคนั้นเนี่ยต้องบอกว่าคำว่าเสือนะก็คือใช้แทนคำว่าโจรนั่นเองแล้วก็ในยุคของจอมพลก็คือในยุคของรัฐบาลนะครับที่ได้มีการกวาดล้างประกาศเป็นศัตรูกับเสือเพื่อปกป้องความสงบสุขนะครับของประชาชนภายใต้เบื้องหน้าของรัฐบาลที่มีการตั้งตนว่าเป็นคนดีนั้นจริงๆแล้วก็มีเบื้องลึกเบื้องหลังบางอย่างที่เราเองก็น่าจะรู้กันดีว่าไม่ได้โปร่งใสอย่างที่คิดแน่นอนต้องบอกว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยใช้คำว่าเท่ได้เปลืองสัสๆเลยครับมันเป็นอะไรที่มีความอเวนเจอร์มีความเวอร์นิดๆแล้วก็มีความพลังเวทมนต์ไสยศาสตร์คุณไสยดราม่า comedy นิดหน่อยซึ่งดูแล้วก็ไม่ฝืนนะครับมันเป็นความลงตัวที่ผมรู้สึกว่าทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวถ้าจะถามว่าหนังเรื่องนี้หนักไปทางอะไรผมตอบได้คำเดียวเลยว่าหนักไปทางแอคชั่นความยาวของหนังประมาณสักสองชั่วโมงยี่สิบนาทีนะครับแต่ว่าหนังเล่าเรื่องออกมาได้แบบไม่เบื่อเลยสิ่งหนึ่งที่ทำได้ดีมากๆก็คือเรื่องของฉากบู๊การต่อสู้นะครับ production ที่ที่ดูแล้วคุณภาพมากๆซึ่งถ้าจะบอกว่าจุดขายของหนังเรื่องนี้เป็นเรื่องของแอคชั่นเนี่ยก็ต้องบอกว่าทำได้สำเร็จแล้วครับในเรื่องของการหักมุมเนี่ยผมบอกได้เลยว่ามันมีอยู่แน่นอนนะครับใครที่เข้าไปแล้วคิดว่าเนื้อเรื่องมันจะรอดไหมต้องบอกว่าเนื้อเรื่องเขาทำได้ออกมาค่อนข้างดีนะครับแล้วก็มีการหักมุมนะครับมีการพลิกแพลงนะครับไม่ให้เราเนี่ยคาดเดาได้ง่ายจนเกินไปจากตัวอย่างฉากระเบิดบึ้มบั้มฉากยิงกันนะครับฉากที่ ใช้พลังโอ้โหถือว่าทำออกมาได้อย่างดีเยี่ยมเลยคือมันอาจจะไม่ได้ดู perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะนะครับแต่มันทำออกมาให้เราแบบได้รู้เลยว่าคือมันพอดีมากๆมันไม่เยอะจนเกินไปจนทำให้เราดูแบบอะไรวะเนี่ยแต่มันก็ไม่ได้น้อยจนเกินไปเหมือนหนังเวทสมัยก่อนมันมีความพอดีมากๆครับมันมีความแฟนตาซีนิดๆซึ่งถ้าใครเคยดูพวกโอปะปาติกะมานะครับมันจะประมาณแนวๆนั้นเลยมันคือโจรที่ผดุงความยุติธรรมนั่นแหละครับมันเป็นพล็อตเรื่องที่เรารู้สึกว่าเออไอฮีโร่แบบนี้เนี่ยมันก็สามารถทำให้คนดูหนังเนี่ยรักตัวละครได้นะครับเอาจริงผมก็ไม่ได้ชอบหนังเรื่องนี้ที่สุดนะนะแต่ว่าพอเราเสียเงินเข้าไปดูแล้วเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามันคุ้มค่ากับเงินที่เราเสียไปจริงๆค่าหนังค่าตั๋วเนี่ยผมเสียไปสองร้อยหกสิบบาทนะครับแล้วก็มันมีโปรโมชั่นเพิ่มอีกร้อยนึงได้ป๊อปคอร์นกับน้ำนะครับผมก็จ่ายไปสามร้อยกว่าบาทซึ่งผมเองก็รู้สึกว่าคุ้มจริงๆนะครับกับเงินที่เราเสียไปนะครับไม่เสียดายเงินเลยตัวละครที่คุณอาจจะไม่ชอบก่อนเข้าไปดูในโรงเนี่ยแล้วพอคุณเข้าไปแล้วคุณอาจจะลดอคติกับเขานิดนึงลงมาก็ได้อย่างโตโน่นะครับผมก็ไม่ได้ไม่ชอบโตโน่นะครับแต่ว่าผมก็เฉยๆกับเขาแต่พอเข้าไปดูหนังเรื่องนี้นะครับกลายเป็นว่าเฮ้ยผมแม่งชอบโตโน่เฉยเลยว่ะเพราะว่าเสือดำเนี่ย character ของเขาคือโง่เซ่อคลั่งรักนะครับแต่ทึ่มนะครับในสายตาของผู้หญิงก็จะเป็นคู่ปรับคู่กัดกับเสือใบนะครับคือเป้อารักษ์นั่นเองนะครับคู่นี้นี่อยู่ด้วยกันทะเลาะกันตลอดแต่มันเป็นความทะเลาะที่มันไม่น่ารำคาญนะมันดูแบบเออกูอยากให้สองตัวนี้มึงอยู่ด้วยกันจังเลยอ่ะแม่งทะเลาะกันได้แบบฮาดีตลกดีแล้วก็น่าเอ็นดูดีมากๆในขณะเดียวกันเนี่ยเสือมเหสวนหรือว่ามาริโอนะครับก็เป็นตัวละครที่ฉลาดนะครับเทพเลยนะครับวิเคราะห์วิเคราะห์แม่งรู้หมดนะครับประดิษฐ์ของนะครับประดิษฐ์สิ่งของออกมาเพื่อที่จะเอามาใช้อาวุธเป็นอาวุธในการต่อสู้แล้วก็วิเคราะห์ข่าวต่างๆส่วนเสือฝ้ายเนี่ยก็นิ่งแล้วก็เท่สุขุมได้สมบทบาทจริงๆพอทั้งสี่เสือได้อยู่รวมตัวกันแล้วเนี่ยนะครับมันก็กลายเป็นความลงตัวนะครับแต่แน่นอนครับด้วยความที่หนังมันมีข้อดีนะครับข้อเสียมันก็มีเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมละกันผมรู้สึกว่าบางฉากบางตอนของหนังเรื่องนี้ข้อเสียนะครับคือมันค่อนข้างตัดแปะไปสักนิดหนึ่งนะครับสมมุติเหมือนกับถ่ายฉากนี้มานะครับแล้วก็เอามาถ่ายตัดเหมือน ห้า สี่ สาม สอง action แล้วอยู่ก็เดินแล้วก็เหมือนหันหน้าไปเจออะไรบางอย่างซึ่งมันเหมือนกับ ห้า สี่ สาม สอง action แล้วก็หันไปเจอเลยอะไรเงี้ยผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงแต่มันมันคือความไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่ smooth ในความต่อเนื่องของฉากมากกว่านะครับหนังเรื่องนี้เนี่ยจะเน้นไปที่การ flashback นะครับคือเอาอนาคตนะครับมาไว้ก่อนแล้วก็ค่อยเล่าย้อนไปถึงอดีตเป็นฉากๆไปนะครับเช่นสมมุติว่ามีการลอบสังหารกันปุ๊บเนี่ยหนังก็จะแสดงให้เห็นว่าลอบสังหารเสร็จแล้วแล้วก็ค่อยย้อนกลับว่ามีใครตายหรือไม่ตายไม่ตายเพราะอะไร แล้วก็มันเหมือนกับเหมือน reverb กลับไปยังจุดเดิมนะครับซึ่งมันทำให้คนดูเนี่ยค่อยๆสงสัยแล้วก็ค่อยๆคลายค่อยๆคลายปมค่อยๆคลายปมไปเรื่อยๆนะครับซึ่งมันเป็นการเล่าเรื่องของหนังหลายๆเรื่องที่เราอาจจะเคยเห็นถ้าเกิดคุณดูหนังมาเยอะมันเล่นกับความสงสัยของคนเล็กๆนะครับจุดนี้ก็ผมก็ว่าก็ทำได้ดีนะแต่ว่ามันจะมีบางฉากที่มันก็ยังไม่ smooth ในความรู้สึกของผมนะครับเฉยๆเท่านั้นเองส่วนในเรื่องของข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือคำพูดของตัวละครนะครับบางตัวเนี่ยพูดไม่ชัดคือพูดเร็วรวบคำจนเราฟังไม่ออกพูดว่าอะไรวะมันจะมีแค่บางจังหวะเท่านั้นบางช่วงนะครับแต่ก็มันทำให้เรารู้สึกเหมือนกันนะว่าเออมันพูดไม่ชัดรวบคำหรือฟังไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยมันมีให้เห็นเหมือนกันซึ่งผมก็ใจได้เพราะว่าหนังพวกนี้เนี่ยมันเหมือนมันต้องมาพากซ้ำทีหลังไอเสียงที่เราได้ยินนะครับจากหนังหรือภาพยนตร์เนี่ยบางทีมันเขาเอามาทำทีหลังนะครับนะครับแต่ด้วยความยาวหนังเนี่ยมันสองชั่วโมงกว่าๆนะครับก็เข้าใจได้นะครับซึ่งเราสามารถมองข้ามได้ครับแต่ว่ามันก็เป็นแค่จุดที่เรามองเห็นเท่านั้นเองแหละครับสุดท้ายครับหนังเรื่องนี้เหมาะกับใครผมบอกได้เลยว่าเหมาะกับคนนะครับที่ถ้าคุณเป็นสาวกของขุนพันธ์คุณรักหนังเรื่องนี้แน่นอนและหนังเรื่องนี้เหมาะกับใครอีกนะครับเหมาะสำหรับคนที่ไม่ได้ดูหนังสนุกสนุกมานานแล้วหนังไทยนะแล้วคุณอยากจะเข้าไปดูนะครับหนังที่คุ้มค่ากับเม็ดเงินที่คุณจ่ายไปหนังเรื่องนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับเพราะว่ามันเป็นหนังที่มีครบรสมากครับถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ใช่หนังที่ perfect ทุกอย่างแต่ผมให้นิยามหนังเรื่องนี้คือมันมันคุ้มค่าเงินจริงๆอ่ะอันนี้ก็คือรีวิวแบบจริงๆเขาไม่ได้จ้างผมด้วยนะแล้วผมจะรีวิวเฉพาะหนังที่ผมชอบเท่านั้นนะครับหนังเรื่องไหนถ้าผมเสียเงินดูแล้วผมไม่ชอบผมก็จะพูดตรงๆไปเลยในวันที่ผมเข้าไปดูเนี่ยเป็นวันพฤหัสนะครับซึ่งตรงกับวันหยุดพอดีนะครับคนเยอะถ้านับจำนวนเบาะได้ก็น่าจะประมาณสักร้อยคนได้และหลายๆคนเองเนี่ยก็มีความคิดเห็นแนวๆเดียวกันครับว่าเออหนังทำออกมาได้อย่างสนุกมันมีคนปรบมือในโรงด้วยนะปรบมือแบบ แต่ก็คนเดียวผมก็นึกว่าเออจะมีคนตบตามไอชิบหายแม่งปล่อยให้ตบมือเก้อเลย ซึ่งไม่ใช่ผมนะครับก็น่าจะเป็นคนที่ชอบหนังเรื่องนี้มากๆแหละในตอนจบอะนะอย่างที่ผมบอกไปถ้าเกิดคุณชอบดูหนังแอคชั่นแฟนตาซีนิดๆเสริมด้วยคุณไสยไสยเวทอะไรพวกนี้มีพลังอะไรพวกนี้โอ้โหมันจะเป็นอะไรที่ตอบโจทย์คุณมากๆนะครับพร้อมกับเสริมด้วยการหักมุมเข้าไปอีกนะครับที่คุณจะไม่สามารถคาดเดาเนื้อเรื่องได้เลยนะครับเพราะว่าแม่งหักแล้วหักอีกหักจนกรอบหมด <laughs> นะครับแต่มันเป็นการหักที่ดีนะมันเป็นการหักที่สมหวังอ่ะ happy อ่ะเออมันเป็นการหักที่ happy มากๆนะครับสำหรับผมนะครับให้คะแนนหนังเรื่องนี้ไปที่ แปดจุดห้า เต็ม สิบ คะแนนนะครับอย่างที่บอกไปครับว่าหนังเนี่ยมันมีข้อเสียของมันอยู่นิดนึงนะครับในเรื่องของการเดินเรื่องที่ผมรู้สึกว่าขัดขัดอยู่นิดนึงนะครับซึ่งบางทีหนังก็เดินเรื่องเร็วจนบางทีเราก็ตามไม่ทันเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันมีหลายปมมากครับมันมีหลายปมหลายเหตุการณ์นะครับอยู่ดีๆมันก็โพ่งขึ้นมาเลยหรืออยู่ดีๆมันก็หายไปเลยอะไรเงี้ยอย่างเหตุการณ์อย่างเหมือนกับมีแก๊งคนจีนที่ มาหักหลังนะครับอะไรไปเนี้ยคือมันมันค่อนข้างเล่าเรื่องได้เร็วนะครับจนบางทีถ้าเกิดคุณตามไม่ทันเนี่ยมันคุณก็จะไม่เข้าใจไอ้ตรงนั้นไปเลยแต่สุดท้ายแล้วครับเนื้อหาใจความหลักๆมันยังทำให้เราอยู่ในสโคปที่เข้าใจได้อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวล้วนๆเลยนะครับใครให้มากกว่านี้ให้น้อยกว่านี้มีอะไรที่จะติชมนะครับก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามที่ช่อง สาม เอ็ม Movie ด้วยนะครับใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรคอมเมนต์พูดคุยกันได้สวัสดีครับ
แต่ผมก็รู้นะว่าการหักหลังกันเนี่ย
ว่าเหยียบตีนใคร